ของคามิกาเซ่เนี่ยถ้าดังจริงๆปีแล้วคุณยกให้ใคร
โฟมดแล้วกันค่ะ
ดัง โอ้โห ท่านผู้ชมครับรายการของเราเวลาก็หมดลงแล้วเอายกให้หนุ่มนะฮะ
อันนี้ดังมากๆแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากๆด้วยค่ะต้องยกให้
นักร้องหญิงคนนี้
น้องจีนค่ะ
น้องจีนที่สุด น้องจีนอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องไปยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงกลางนี้ก่อนน้องจีนนี่สุดๆเลย
ค่ะ
เสียงนี่มหัศจรรย์มาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
จริงๆเสียงหนุ่มจีนไม่เหมือนใครแล้วมีคนก็พูดกันว่าถ้าหนุ่มจีนถอดฟันเมื่อไหร่เสียงจะเปลี่ยนทันที
โอ๊ยไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะเพราะว่าตั้งแต่ก่อนดัดฟันเนี่ยเริ่มเรียนร้องเพลงแต่8
จริงเปล่า
ขวบก็ร้องเสียงนี้ค่ะเหมือนเดิมตลอดเลยค่ะ
แน่ใจนะไม่จะมาถอดฟันแล้วหายนะไปโชว์เมืองจีนมาโอเคไหม
แน่ใจค่ะ ก็ดีค่ะชาวจีนแบบน่ารักมากๆเลยก็งานนี้นะคะหนุ่มจีนเนี่ยได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะไปร้องเพลงงาน นับถอยหลัง1 ปีเข้าสู่งานเอเชียนเกมปี 2010 ปีนี้ค่ะ
ตอนที่ไปร้องมันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าต้องไปร้องคู่กับศิลปินของชาวจีนเขาด้วยซึ่งแบบว่าโอ้โหแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เก่งมากๆเลยเราก็เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไปแสดงความสามารถสุดฝีมือแล้วค่ะ
และเพลงที่ร้องเป็นเพลงไทยหรือเพลงจีน
เป็นเพลงจีนค่ะก็ไปร้องคู่กับเขาค่ะความจริงมันเป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนแต่ว่าเอาวันนี้ที่จะมาร้องเนี่ยให้พิเศษเพื่อ Tonight Show เอาท่อนจีนมาร้องเลยดีไหมคะ
โอเค
แล้วลองฟังดูแล้วกันค่ะ
第十只宝宝，一样对羞愧，幻变又不住，得听你留爱，说了这不是你是光干美。
น้องจีนครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเป็นตัวแทนของคนไทยไปไม่มีอายใครเพราะว่าตัวเธอเองเวลาที่จะไปอยู่บนเวทีจริงๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ดีมากๆอย่างนึงไม่สั่น
ค่ะ
ไม่สั่นไม่สะท้านเชื่อว่าเธอชาไปแล้ว เชื่อว่าชาไปไงก็เลยแบบไม่สั่นแต่จริงๆนะไม่สั่นไม่สะท้านจริงๆอยู่ได้อย่างงดงามมากๆนั่นคือขนมจีนเรายังมีอีก
ค่ะ